เรียบร้อยค่ะ
Of the world นะครับ อยู่เพลงของ
จากนั้นท่านประธานเดินไปยังแท่นเกียรติยศ
ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพุทธเจ้า นายสานิตนาคสุขศรี และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในโอกาสอยู่หัว ทรงติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด พระเมตตากรุณาอันกว้างใหญ่ไพศาล ที่ทรงกริน พระสยามิน พระยา ขอบรรดา